หนูพาพ่อไปดิ
ไม่ได้อ่ะใส่
ไหนเยี่ยมยังไงเนี่ย
มามีเขาไม่ลงไปได้ไหม
พี่เคยเอาเข็มเสียบเข้าไปไหม
ใช่
น้องพี
เจ็บไหมตอน แน่ใจ
มาเยี่ยมพ่อไม่ถึงเลย
ปวดแล้วจะเข้าห้องน้ำ
ไม่ร้องเลย
ทำไงอ่ะ
ร้องไหม
เสร็จแล้วลงเลยนะเราอ่ะ
โอ้ย
พี่ร้องเลยพี่พีร้องแบบโหยหวนเลย
เอา
พ่อกอดพ่อก่อน
เออ ไหนได้ของกินเสร็จ
แล้วมิลินน่ะมิลินร้องไหม มิลินร้องพ่อต้องหายก่อนไง
แล้วทำไงเราไม่ต้องทำไงไปหาพ่อสิ
พอเสร็จ
จะกินอีกอ่ะลูกจ๋าเปล่าก็กิน หน่อยนะครับ
โอ้โห
พ่อเมื่อไหร่พ่อจะกลับบ้าน
เอาไหมครับ
เอาร้องแบบไหน
ครับพี่
เดี๋ยวเราต้องทำยังไง
ขึ้นไปก่อนสิ
วันนี้หนูต้องนอนต้องเป็นเด็กดี
อันนี้มาเยี่ยมพ่อหรือมาทำอะไรลูก
มากินหรือมาเยี่ยมพ่อ